สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเมดานะคะใน Rags to Riches Challenge นะคะ กับภารกิจนะคะ หาเงินกับดาวซิกแซมนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีสี่ครึ่งแล้วนะคะ เมดายังไม่ตื่นเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เธอนอนเอาแรงเยอะๆนะคะ เพราะว่า เธอต้องเดินทางอีกไกลนะคะ กว่าจะถึงวินเดอร์เบิร์กนะคะ โอเค ตอนนี้เมดาตื่นมาแล้วค่ะ ตื่นมาเธอก็แบบหิวมากเลยนะ โอเค แต่ว่าพี่เอมี่นะคะ เห็นไอ้กองหินอันนี้มันผุดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ก็คือว่าก็ให้เมด้าไปขุดไว้ก่อนดีกว่านะ ดูซิว่าได้อะไรนะคะ ได้แผนที่สมบัติอีกแล้วนะคะ คือพี่เอมี่รู้แล้วแผนที่สมบัติอันนี้เราต้องเก็บเอาไว้นะ เพราะว่ามันสามารถใช้นำไปแลกแบบว่าให้ได้สมบัติที่มีมูลค่ามากได้นะคะ โอเค ตอนนี้เมด้าน่าจะหิวค่ะ ให้เขาย่างอะไรกินดีนะคะ ตอนนี้เมด้ามีเงินอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เหรียญนะคะ กล้วยละกัน ดีมากินกล้วยเหอะเมด้าป่ะ โอเค ตอนนี้พี่เอมี่ให้เขาย่างกล้วยแล้วนะคะ เมด้าได้รับทักษะการทำอาหารแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ กินเลยจ้า แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ เก็บเอาไว้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เก็บเข้าช่องเก็บของเราสามารถเก็บให้เมด้าได้เลยไหม อ๋อไม่ได้นะคะ เราต้องให้เขาเก็บเข้าเองนะ โอเค ก็เดี๋ยวเมด้ากินเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางกันต่อค่ะ สำหรับถ้ำนี้นะคะ อย่างที่พี่เอมี่บอกในคลิปที่แล้วนะคะ เมด้าต้องมีทักษะงานช่างระดับสิบนะคะ ถึงจะเปิดถ้ำนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ำเนี้ยเป็นถ้ำที่เดี๋ยวเมด้านะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเธอถึงวินเดอร์เบิร์กแล้วนะคะ ต้องให้เธอฝึกงานช่างค่ะ แล้วก็ต้องให้เธอย้อนกลับมาเปิดถ้ำนี้ให้ได้นะคะ โอเค ไปหาของกันเถอะเมด้า ตรงนี้มีที่ตกปลาด้วยนะคะ ลองมาตกปลาหน่อยมะ ทางนี้น่าจะเข้าไปได้นะ มันเป็นเหมือนแบบถ้ำเล็กๆด้วยนะคะ โอเค เมด้ามาตกปลาจ้า ตอนนี้นะคะ โอ้ยเมด้าต้องการสุขอนามัย แล้วก็ค่าสังคมเธอลดลงนะคะ เธอยังไม่เคยคุยกับใครเลยอะบนโลกมนุษย์ยกเว้นคินคนเดียวนะคะ โอเค ให้เธอตกปลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาที่อาบน้ำให้เธอค่ะ ไม่ได้เลยหรอ คือตกตั้งนานแล้วนะ ยังไม่ได้ปลาเลยสักตัว ทำไมได้ยากได้เย็นขนาดนี้นะคะ แถวนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำตื้นหรือเปล่าอ่ะ มันเลยไม่ค่อยมีปลา โอเค ได้แล้ว เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน มันเป็นพืชนะคะเนี่ย เบอร์รี่ต้นวัวค่ะ โอ้โห ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะ อันนี้นะคะ เป็นพืชชนิดแรกเลยนะคะ ที่เมด้าหาได้ค่ะ ดูสิ นี่ไง โอเค ดีใจจังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นไม้เหมือนกัน เป็นพุ่มแบล็คเบอร์รี่นะคะ แต่เราก็ไม่สามารถเก็บได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังโตไม่เต็มที่นะคะ โอเค เฮ้ย ได้ปลาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนปลาอะไร ปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนเรายังไม่เคยมีเลยนะ โอเค งั้นเราต้องทำสตาฟแขวนผนังไว้ก่อนค่ะ โอเค ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วนะคะ เมื่อกี้เมด้าได้อะไรมาป่ะ ไม่ได้อะไรนะคะ น่าจะเป็นขยะนะ โอเค โอเค งั้นพี่เอมี่ให้เมด้าพอแค่นี้ก่อนนะคะ เราไปหาอย่างอื่นดีกว่า เพราะแดดมันจะร้อนนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้คืออะไร เดี๋ยวก่อน เอาผีเสื้อ <laughs> ตะกี้มุมนี้นะคะ พี่เอมี่นึกว่าเป็นของอ่ะ เฮ้ย แต่นี่เป็นผีเสื้อสวยมากเลยอ่ะ โอเค อ่า ตรงนี้เราเดินมาหรือยังเอ่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค เราต้องเดินมาทางนี้นะ นี่ไง มีดอกเบญจมาศอยู่นะคะ โอเค เราให้เมด้ามาเก็บเกี่ยวดอกเบญจมาศนะคะ มาเร็วเมด้า เธอได้พืชพันธุ์อีกแล้วนะ เย้ ต่อไปนะคะ พี่เอมี่เห็นแวบๆ อันนี้คืออะไร ถ้าเป็นดอกเบญจมาศอีกเราก็ไม่เก็บนะคะ โอเค อ่ะฮะ เอ้ย เจอห้องน้ำ เมด้าเธออยากเข้าห้องน้ำป่ะ โอ้โห เธอก็ยังไม่ได้ปวดขับถ่ายนะ แต่พี่เอมี่จะให้เธอเข้าไปก่อน <laughs> เออ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางอีกไกลนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ป่ะ สบายใจแล้ว <laughs> อ้าว ตรงนี้มีต้นอะไรเอ่ย เป็นต้นมะนาว โอเค เมด้ามาเลยจ้า เรียบร้อย ก็ตอนนี้นะคะ พืชพันธุ์นะคะ เธอก็ได้มาสามอย่างแล้วนะ อ้าว เจออีกแล้วค่ะ แบล็คเบอร์รี่ยังไม่มีผลเก็บไม่ได้นะคะ อ่า พี่เอมี่เจออีกแล้วนะคะ ให้เมด้ามาขุดเลยค่ะ เฮ้ย เออ ใช่ จริงๆแล้วมันต้องใช้คำสั่งขุดหาสมบัตินี่ แต่ไม่เป็นไรให้ขุดธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะถ้าขุดหาสมบัติมันจะได้พวกตุ๊กตาหรือเปล่าวะ ซึ่งเมด้าไม่ได้สะสมนั่น ได้อะไรอะ ได้คริสตัลนะคะ ซิมเมไนท์นะคะ ซึ่งแบบหายากด้วยอะ โอ้โห สบายเลยอะ นี่ไงเป็นคริสตัลอันแรกเลยนะคะ ที่เมด้าหาได้ โอเค พี่เอมี่กลัวที่จะแบบว่าไอ้นี่มากเลยอะ เราแบบว่าผ่านมันไปเฉยเลย <laughs> โดยไม่ได้ขุดหรือว่าอะไรอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ นี่ไง เอ้ย วนกลับมาถึงทางเข้าแล้วค่ะเนี่ย โอ้โห แถวนี้มีคนตกปลาด้วยอะ แสดงว่าปลาแถวนี้น่าจะชุมนะ ให้เมด้าลองมาตกอีกทีดีกว่านะคะ เมด้าอยู่ไหนอะ เอ้า เธอ ฉันบอกให้เธอไปตกปลา มานอนดูก้อนเมฆนะคะ โอเค ไปตกปลาก่อน มา พี่เอมี่จะให้เขาลองตกถึงสักบ่ายโมงครึ่ง เอาบ่ายสองโมงแล้วกันนะคะ ของคนเมื่อกี้ตกได้ตัวใหญ่มากเลยอะ เฮ้ย ได้ปลาอะไรอะ ได้แล้วนี่ ปลาเพิร์ช ปลาเพิร์ชหรือเปล่า ปลาเพิร์ชเหมือนเคยได้แล้วหรือเปล่าคะ ใช่ไหมหรือว่ายัง ยังไม่เคยได้ เพราะฉะนั้นเราทำแขวนผนังไว้เลยนะ เย้ ถ้าบ่ายสองโมงแล้วพอเลยนะคะ เพราะว่าหนทางอีกยาวไกลค่ะ เมด้าอยากอาบน้ำด้วย อยากคุยกับใครสักคนอีกต่างหากนะ ได้ไหม โอเค ได้อีกแล้วนะคะ ได้ปลาอะไรคะ เอ่อ นี่ไง ปลาเทวดา โอเค ยังไม่เคยได้เลยนะ ติดแขวนผนังเหมือนเดิมค่ะ โอเค ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้วนะคะ พี่เอมี่ให้เมด้าพอแล้ว ป่ะ คือเมื่อกี้พอจะให้เมด้านะคะ คุยกับเด็ก เด็กก็หนีไปแล้วอะ ส่องหากบอีกหน่อยไหม เพราะกบเราเพิ่งได้ตัวเดียวเองอะ จะได้เพิ่มไหมอะเมด้า เอาไม่ได้หรอ อีกทีมะ ลองอีกทีมะ ได้ไหม ได้แล้วนะคะ กบอะไรเอ่ย กบบัวผ้าลายนะคะ เย้ ดีใจนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่เอมี่จะให้เมด้าเนี่ยไปหาที่อาบน้ำหน่อยนะ คือตรงนี้มันมีห้องน้ำนะคะ แต่มันไม่มีที่อาบน้ำอ่ะ อืม ให้เขามาแปรงฟันหน่อยดีกว่า <laughs> เป็นมนุษย์ต่างดาวก็ต้องแปรงฟันนะเธอ แต่ที่นี่มันน่าจะมีที่อาบน้ำด้วยเนอะ มันดันไม่มีอ่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ เมด้ารู้สึกมั่นใจขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อ่า เอ้ย ฝั่งตรงข้ามสวนสาธารณะตรงนี้มันก็มี เดี๋ยวนะพี่เอมี่ดูก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจไหม มะนาวเราเก็บแล้ว เบนจาม่าเราก็เก็บแล้ว นี่ไง มีที่ให้ขุดด้วยนะคะ มา มาขุดเลย ดูซิว่าจะได้อะไรนะคะ ได้ turquoise นะคะ โอเค สุดยอดนะคะ ดีมากเลย ยังไม่เคยเจอเลยนะคะ มีแถบไหนอีกอะ คือถ้าเดินข้ามไปทางนี้มันเดินไม่ได้นะ ตรงอื่นก็ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอมี่นะคะ จะให้เมด้านะคะ เขาไปที่โรงยิมของ Oasis Spring ค่ะ ที่นั่นมีที่อาบน้ำให้เมด้าด้วยนะคะ ป่ะ คือเมด้าตอนนี้เขาอยู่ตรงสวนสาธารณะอันนี้นะคะ พี่เอมี่จะให้เขามาที่โรงยิมค่ะ แล้วก็ให้เขาเดินสำรวจละแวกนี้หมดนะคะ ว่าจะมีของสะสมอะไรแปลกๆไหมนะคะ โอเค มาถึงโรงยิมแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่เอมี่ให้เมด้าเข้าไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะ โอเค เมด้าเข้าไปอาบน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้เมด้าหิวแล้วด้วยอ่ะ สังคมก็ไม่มีคุยกับใครดีอ่ะ ตอนนี้นะคะเมด้าอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาจะห้าโมงอยู่แล้วว่า คือจะค่ำอีกแล้วนะ เมด้ายังไม่ได้หาของเพิ่มเติมเลยนะคะ คือมันจะมีไหมแถวนี้ พี่เอมี่ขอดูก่อน คือที่โรงยิมไม่มีแน่นอนนะคะ เฮ้ย ฝั่งตรงข้ามนี่ เฮ้ย มีแหล่งปลานะคะ แล้วก็มีแบบ เออ เดี๋ยวพี่เอมี่ลองสำรวจก่อนดีกว่านะ โอเค มีกองดินให้ขุดนะคะ เมด้ามาขุดเลยจ้า อ่า ขุดเสร็จแล้วนะคะ ได้อะไรเอ่ย อ่า ได้ฟอสซิลอีกแล้วนะคะ เฮ้ย ได้สองอันเลยอะ เป็นกรงเล็บของแรปเตอร์ กับนกยุคก่อนประวัติศาสตร์ เย้ ได้ของใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นของที่ซ้ำเนี่ยมันจะขึ้นแบบแบบเนี้ย ดอกไม้อะไรพวกเนี้ยมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ โอเค ดีเลยอะ เดี๋ยวพี่เอมี่จะให้ เอ่อ เมด้าดูที่มันขุดได้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเสร็จแล้วค่อยให้เขาไปตกปลาค่ะ แถวนี้มีแหล่งน้ำนะคะ ก็น่าจะมีปลาแปลกๆด้วยนะ มีอีกไหมนี่ไงเจอแล้ว นี่ลองขุดหาสมบัติมา เราต้องแลกแผนที่นะคะ โอเค เฮ้ย ดูหินนี้ที่มันมีรูปร่างประหลาดด้วยนะคะเนี่ย ดูซิว่าเมด้าจะได้อะไรนะคะ อ่า ได้เป็นกล่องแบบนี้อีกแล้วว่ะ คือถ้ากล่องแบบนี้ก็น่าจะเป็นพวกตุ๊กตาป่ะ นี่ไงจริงด้วย ได้ตุ๊กตาไวโอเลตนะคะ โอ้โห น่ารักจังเลยนะ โอเค อ่า ตรงนี้ก็มีนะคะ มา ถ้าแบบเป็นหินอย่างเงี้ยนะ ค่อยน่าสนใจหน่อยนะคะ ได้อะไรเอ่ย ดีใจด้วยนะคะ โอ้ ได้กล่องอย่างนี้อีกแล้วว่ะ อย่าบอกนะ ได้ตุ๊กตาอีกแล้ว ตุ๊กตาฮอปเปอร์นะคะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะ เอาไว้ไปไปเป็นของที่ระลึกให้เพื่อนๆแบบบนดาวซิกแซมได้นะ <laughs> บอกว่าฉันไปอยู่โลกมนุษย์มา ฉันได้แต่ตุ๊กตา อ่ะ มาตกปลาดีกว่านะคะ ลองดูสัก สัก เออ สักชั่วโมง สองชั่วโมงแล้วกันดีไหม ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะคะ ได้ตัวแปลกๆไหมนะ โอเค อ่ะ ตัวแรกปลาเทวดา ซ้ำ ขายไปเลยค่ะ ได้สิบสี่เหรียญนะ ได้อีกแล้วนะคะ ซ้ำหรือเปล่าเนี่ย ปลาเตต้า ยังไม่เคยได้นะคะ ชื่อแปลกๆแบบนี้นะ โอเค แขวนผนังเลยจ้า โอ้โห เมื่อกี้ได้ตัวเบลอเลยอะ ปลาอะไรอะ โอ้โห อ่านยากมาก แทมบา แทมอะไรก็ไม่รู้พี่เอมี่อ่าน อ่านยากนะคะ น้ำหนักตั้ง ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ กิโลนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะคะ แล้วเราก็สตาร์ฟไว้เลยนะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ สงสัยคืนนี้เมด้าจะต้องนอนค้างที่นี่อีกคืนหรือเปล่าเนี่ย อ่า ได้ปลาเทวดาอีกแล้วอะ ขายเหอะ โอเค เดี๋ยวพี่เอมี่ให้เขาตกถึงสามทุ่มนะคะ แล้วก็พอนะ มืดแล้วด้วยอะ โอเค สามทุ่มแล้วค่ะ ตัวสุดท้าย อะไรเอ่ย โอ้โห ตัวนี้ก็ไม่เคยเจอนะคะ ปลาหมอตาล แขวนผนังเลยจ้า โอเค เมด้าพอแล้วค่ะ พี่เอมี่ให้เมด้าไปหาที่พักผ่อนดีกว่า แต่เมด้าเธอเริ่มหิวแล้วว่ะ เออ นี่ไงตรงแถวนี้น่าจะมี โอเค นี่ไงร้านอาหารนะคะ มา เมด้ามาสั่งอาหาร เฮ้ย แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เธอมีไอ้นี่อยู่นี่นา พี่เอมี่ว่าให้เธอกินไอ้นี่ มันยังกินได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน เน่าเสียแล้ว <laughs> เวรกรรม กินไม่ได้อ่ะ เมด้าทิ้งเลยนะคะ โอเค ให้เมด้าไปทิ้งนะ มันทิ้งได้ไหม เอาทิ้งไม่ได้นะคะ ก็วางไว้อย่างนี้ละกัน เดี๋ยวให้คนอื่นมาเก็บละกัน <laughs> นิสัยไม่ดีอ่ะ ทำไมไม่ไปทิ้งขยะ มาเมด้าสั่งอาหารที่นี่จ้า เออ เอาอะไรดีอ่ะ มันเป็นร้านอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน มันเป็นร้านขนมเหรอ โอ้โห แล้วจะอิ่มไหมเนี่ย โอเค สั่งแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันนะคะ สิบสองเหรียญเอง ขอแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งอันค่ะ เอาอันใหญ่ๆนะคะ ได้แล้วจ้า โอ้โห ไม่ได้ยืนกินเลยนะคะ คือพี่เอมี่รู้แล้วต้องไม่พยายามให้เมด้าทำอาหารแล้ว เพราะว่ามันไม่งั้นมันก็กินได้แค่มื้อเดียวอะแล้วมันเหลือเสียดายของนะคะ สู้เราซื้อแบบว่ามื้อละชิ้นไปเลยดีกว่า ไว้เดี๋ยวรอให้เมด้าเขาสร้างบ้านสร้างอะไรก่อนนะคะ มีตู้เย็นค่อยแบบทำแล้วเก็บไว้ได้ค่ะ <laughs> เหมือนอากิโกะแบบนั้นนะ <laughs> โอเค เมด้ากินแล้วไปนอนพักผ่อนนะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วค่ะ คือเมด้าก็คงยังไม่ได้ออกจากเมืองนี้นะ อืม สำรวจหมดหรือยังก็ไม่รู้ หมดแล้วแน่ๆเลยอะ แถวนี้เรามาหรือยังอะ เดี๋ยวพี่เอมี่ขอดูก่อน มีที่ขุดได้นะคะ โอเค ให้เมด้ามาขุดเลยค่ะ มาแล้ว ขุดเลยจ้าเมด้า โอเค ได้อะไรเอ่ย ได้ฟอสซิลอีกแล้วนะคะ กระเทาะออกเลย ได้เป็นฟอสซิลหัวกะโหลกของมนุษย์ต่างดาว โอ้โห เป็น เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เป็นหัวกะโหลกของมนุษย์ต่างดาว พวกเดียวกับเมด้าหรือเปล่า แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ เพราะว่ามนุษย์ต่างดาวมันมีแบบหลายสายพันธุ์น่ะ คงไม่ใช่พวกเดียวกับเมด้านะ ไม่งั้นเขาต้องเสียใจแน่ๆเลยอ่ะ โอเค แถวนี้มีอีกไหมอ่ะ โอ้ นี่ไง มา ตรงนี้ยังไม่เคยขุดนะ คือส่วนใหญ่อะที่เพมี่ให้เมด้าขุดอะมันก็จะเป็นที่ใหม่ๆนะ เฮ้ย ตรงนี้มีลานเล่นอะไรด้วยอะ ใช่ ตรงนี้ไม่เคยมาเลยอะ เพราะว่ายังไม่เห็นเลยลานเล่นสเก็ต โอเค น่าสนใจ มาเมด้าขุดอันนี้ก่อน อ้าว ได้อะไร ได้แผนที่สมบัตินะคะ โอเค ไม่เป็นไร อ๋อ เมด้าจะมาเล่นสเก็ตนะคะ มาให้เขาเล่นแบบเพิ่มความสนุกสนานก่อน <laughs> เออ โอ้ย มันได้ทักษะการออกกำลังกายด้วยนะคะ เล่นสเก็ต โอเค ดูเมด้าเล่นสเก็ตดีกว่า คือยังเล่นไม่เก่งไง เอ้ย เฮ้ย เธอระวังนะ ระหว่างที่เมด้าเล่นสเก็ต เดี๋ยวเพมี่สำรวจก่อน นี่ไง ตรงนี้มันมีส่องหากบก็ได้นะคะ แล้วก็มีที่ขุดด้วยนะ โอเค ตรงนี้ก็มีอีก โอ้โห เมด้าเยอะแยะเลย พี่เอมี่ว่าเธอไม่ต้องเล่นแล้วแหละ <laughs> พอเหอะ มันจะแบบเสียเวลานะ มา มาขุดดีกว่า ขุดธรรมดาพอนะคะ ถ้าขุดหาสมบัติเดี๋ยวได้ตุ๊กตาอีกอะ ได้อะไร หุยได้สองอันเลย ได้ไพลินนะคะ กับเลนบอลนะคะ โอ้โห มีความหายากด้วย โอ้โห เมด้าโชคดีมากเลยนะ แล้วก็มาส่องหากบ โอ้โห ตอนนี้เป็นเวลาแบบ เที่ยงคืนครึ่งแล้วอะ แล้วก็มืดแล้วด้วยนะคะ โห เมด้ายังสำรวจเมืองนี้ไม่เสร็จเลยนะ กบลายเฟิร์นนะคะ หนึ่งอันนะ โอเค มาทางนี้ต่อเลยเมด้า โอ้ย พอมืดแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วว่าที่เพมี่จ้องจ้องไว้อะ เฮ้ย อันนี้มัน อ๋อ เบญจมาศไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายไปไหนหมดแล้ว <laughs> เฮ้ย คือตอนแรกอะเห็นมันมีอยู่นะ แต่แบบพอมันมืดแล้วมันไม่เห็นนะ นี่ไงโถเอ้ย เกือบแล้วอะ มาขุดเลยจ้า เย้ เดี๋ยวก่อน ลำดับขั้นปณิธานพันธลักษณ์นะคะ นักล่าสมบัติขั้นที่สองของเมด้าผ่านไปแล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้เธอได้อะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกว่า อ๋อ สงสัยได้อันนี้แน่ๆเลยอ่ะ เบอร์รี่ต้นวัวเหรอ ได้อีกเพิ่มอีกอันเหรอ ไม่ใช่สิ เธอได้อะไรอ่ะ alabaster คืออันไหนอ่ะ คริสตัลนะคะ เป็นคริสตัลด้วย คือตะกี้มันแบบดันไปเรียงใหม่นะ พี่เอมี่เลยไม่รู้เลยอ่ะ น่าจะอันนี้นี่ไง alabaster นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว ทำไมอันนี้มันมีสองอัน ฟอสซิลเพชรเขียวนะคะ ได้มีสองอันแล้วก็ เบอร์รี่ต้นวัวก็เพิ่มมาอีกอันนึงเฉยเลยนะ ซึ่งแบบ เออ อันนี้ก็เหมือนกันนะ แอมิล่าแคมป์ก็เพิ่มมาอีกอันนึง มาจากไหน <laughs> คือพี่เอมี่ก็งงเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีเพิ่มก็ดีนะคะ เมด้าจะได้ขายได้นะคะ เก็บเงินนะคะ ไว้ซื้อจรวดกลับบ้าน โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมาแถวเนี้ย ตรงนี้สุดแล้วนะคะ แล้วก็แถวนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ใช่เปล่า ใช่จริงๆด้วย โอ้โห มา เมด้ามาขุดดีกว่า ได้อะไร อ่า ได้กล่องอีกแล้วนะคะ มาเปิดกล่องก่อนจ้า อ่า ได้ตุ๊กตาอีกแล้วค่ะ โอเค ได้เป็น ดี เจ Candy หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ลินซี่หนึ่งอันนะคะ โอเค ดีมาก เอาไว้ขายได้ หรือว่าจะเอาไว้เก็บไว้ให้เพื่อนเธอก็ได้นะ โอ้ย น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า แถวนี้เดี๋ยวก่อน นี่ไง หาต <laughs> อนกลางคืนนี่แบบสุดยอดมากเลยอะ มา โอเค ได้อะไรอะ ได้แพลทินัมนะคะ น่าจะเป็นอยู่ในหมวดของ เอ่อ อ๋อ แพลทินัมเนี่ยอยู่ในหมวดของโลหะค่ะ เพิ่งเป็นชิ้นแรกเลยนะคะ ในหมวดนี้ที่เมด้าหาได้ค่ะ โอเค เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้มีที่ส่องหากบได้ มาเมด้าเธอ โอ้ย เมด้ารู้สึกอยากเข้าสังคมมากเลยอะ กบอะไรเอ่ย กบบัวลายจุด เอ๊ะ กบบัวลายจุดเราเคยมีหรือยังอะ ตึ๊ด เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ยังไม่เคยมีนะคะ โอเค แล้วเมด้าเขาได้อะไรมาด้วยเนี่ย ชิ้นส่วนหุ่นยนต์ เก็บไว้ก่อน พี่เอมี่ว่าคงต้องเก็บไว้ก่อนละ ตอนนี้เมด้ายังไม่จำเป็นต้องใช้ตังค์นะ โอเค แถวนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ พี่เอมี่ลองไปส่องๆแล้ว ไม่น่าจะมีแล้ว เดี๋ยวพี่เอมี่จะลองให้เมด้าเขากลับไปที่โรงยิมนะคะ ไปอาบน้ำแล้วก็หาใครคุยด้วยสักหน่อยนะ แต่ตอนนี้เป็นเวลาตีสองครึ่งนะ ไม่รู้ที่โรงยิมจะมีคนอยู่หรือเปล่านะคะ ป่ะ อ่า ตอนนี้เมด้ามาถึงที่โรงยิมแล้วนะคะ เราหาคนให้เมด้าคุยหน่อยดีกว่า คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ มากัวอานะคะ คนนี้ชื่อ ดาเลลชามนะ คุยกับใครดี เฮ้ยนี่มัน <laughs> ปีตา เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไง <laughs> โอเค ทุกคน นี่ไงคุยกับมากัวอาแล้วกัน อ่ะ มากัวอาจะเดินหนีแล้ว แนะนำตัวหน่อยนะคะ สวัสดี ฉันชื่อเมด้านะ เธออยู่เกาะเหรอ แต่งตัวเหมือนชาวเกาะเลย ที่เกาะมีหอยเยอะไหม ฉันอยากไปหาหอย <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวพี่เอมี่เนี่ยก็คงให้เมด้านะคะ นอนแถวนี้เลยแล้วกันนะ นี่ไง มีที่นอนด้วยนะคะ แล้วก็พอเขาตื่นมาเราก็จะให้เขาอาบน้ำค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อค่ะ แต่ตอนนี้ให้เขาคุยไปก่อน
Oh, Yekla!
โอเค
Arogaba!